อะไรถังถังถังหูลู่เหรอทุกคน คือเป้ชอบกินถังหูลู่มาก สตรอเบอรี่เป็นไม้ๆแล้วเคลือบด้วยน้ำตาลแข็งๆอะทุกคน ชอบมาก กิน กินตลอด มันคืออย่างนี้ทุกคน มันคือเนี่ย โอ๊ย
ヘビーローテーション。
มาแล้ว สวัสดีสวีดัสชอบฟังอ่ะ มัน relax ทุกคน relax ไหมไม่รู้ แต่ว่าชอบช่วงนี้ชอบฟังแบบ Christmas Jazz ใช่เป็น back เป็น background music ไม่ว่าจะแต่งหน้าจะทำอะไรก็จะชอบดู วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรหรอกทุกคน เพราะว่าแค่อยากมาไลฟ์จริงๆทุกคนว่าว่าจริงๆ จริงๆอ่ะหนูกะว่าจะไลฟ์พรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้อยากไลฟ์มากกว่า ก็เลยอ่ะไลฟ์วันนี้ไปเลยแล้วกันเนาะเฮ้ยพรุ่งนี้คือวันนั้นนะคุยกันอุ้ยรู้สึกว่าเน็ตไม่ดีเท่าไหร่เลยอะหรือว่ายังดีอยู่ทุกคนถ้าไม่ดีถ้ามันยังไม่ดีกว่านี้นะเดี๋ยวฉันจะไปใช้ Wi-Fi นะจ๊ะก็คือว่าตอนแรกอ่ามันคืออะไรนะมันคือ no มันคือผลไม้ที่เคลือบด้วยน้ำตาลทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรถังถังถังหูลู่เหรอทุกคน it's called ถังหูลู่หรือเปล่าถังหูลู่แล้วคราวนี้ใช่ไหมเราอะด้วยความเฮ้ยบินหรือเปล่าบินไปแป๊บหนึ่งแน่เลยฮัลโหลโอเคใช่แต่มันเก็บบินเพราะว่าหนูว่าสลับจากเน็ตไปสลับจากมือถือไปใช้ไปใช้ Wi-Fi ใช่ทุกคนอ่ะเรามาต่อกันที่ถังหูลู่คือเป้ชอบกินถังหูลู่มากที่มันเป็นเป็นไอสตรอเบอรี่เป็นไม้ๆแล้วเคลือบด้วยน้ำตาลแข็งๆอะทุกคนชอบมากชอบมากตอนไปตอนตอนไปเนี้ยตอนไปญี่ปุ่นด้วยกันทุกคนกินกินตลอดตอนไปฮาราจูกุครั้งวันแรกที่หนูเพิ่งหนูเพิ่งหนูเหมือนแบบเป็นเด็กบ้านนอกเข้ากรุงนะหนูเพิ่งได้ไปโตเกียวแบบโตเกียวแบบ you know โตเกียวครั้งแรกอะแล้วแบบได้กินแต่ถังหูลู่ไปถึงพาหนูไปไม่ใช่ถั่งเช่าสกัดทุกคนไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่ถั่งเช่าแต่อย่างใดมันคือถังหูลู่มันคือ ทุกคนนึกภาพออกไหมอะมันคือมันคือสตรอเบอรี่หรือเป็นผลไม้แล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลเป็นแก้วๆแบบว่าแข็งๆนะทุกคนแล้วประเด็นก็คือไปฮาราจูกุไปกินอะไรถังหูลู่เป้ไปกินถังหูลู่ขาขาไปขาไปกินถังหูลู่หนึ่งไม้ก่อนกลับขออีกหนึ่งไม้วันต่อมาไปกินอีกหนึ่งไม้เป้ชอบอะไรขนาดนั้นแล้วก็ถามมันคืออะไรมันคืออะไรเนี่ยเป้มันก็แค่ผลไม้ที่เคลือบน้ำตาลนี่ก็แบบเป้มันง่ายมากแต่มันขายแพงมากเป้เป้บอกว่าใช่มันขายแพงมากนี่ก็เลยเลยพูดกับเป้ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเดี๋ยวทำให้กินเอาไหมนี่ก็เลยไปดูสูตรไปดูอะไรมาเลยคิดว่าจริงๆพรุ่งนี้จะไลฟ์สักหน่อยแต่ว่ามันน่าจะเป็นตอนแบบไม่ได้เย็นมากอะแล้วทุกคนน่าจะแบบว่าทำงานอะถังหูลู่ไม่ใช่ถั่งเช่าแม่ใช่ไปสักไกลเลยเดี๋ยวทำให้กินก็ได้เพื่อนเป้ทุกคน is is a ถังหูลู่ทุกคนเดี๋ยวไอเปิดให้ดูนะทุกคนสุดยอดขนมตำนานของจีนเย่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 ทางโฮโล ถามคุณเป้เป้เป้โกจังมันคืออย่างนี้ทุกคน มันคือเนี่ยโอ๊ยเอาไม่ออกโอ๊ยอ่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหมอ่ะ มันเป็นแบบว่าสตรอเบอรี่เป็นไม้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่นี่ก็เลยบอกเป้เดี๋ยวทำให้กินเป้เดี๋ยวทำให้กินก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้ก่อนจะไปซ้อมกับว่าเดี๋ยวบอกเป้ก่อนว่าเป้เดี๋ยวทำถังหูรูให้กิน เดี๋ยวทำทางฮูลูให้กินบอกเป้ไว้หลายรอบแล้วเดี๋ยวทำทำทำทางฮูลูให้กินเราต้องเมาส์มากันก่อนก่อนที่เราจะร้องเพลงพอร้องเพลงปุ๊บเราจะไม่ได้เมาเราจะไม่ได้พัก <laughs> เราจะไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเราจะร้องอย่างเดียวฉันเราเมาก่อนเรามีอะไรเราต้องเมาก่อนนะจ๊ะใช่มันทำง่ายอยู่หนูดูพี่หวายวิปสเตชันอยู่ว่าเขาก็ดูทำง่ายอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเป้เดี๋ยวทำให้กินใช่แล้วใช่ไหมคะถ้ามาเวลาทำต้องดูอุณหภูมิดีไม่งั้นน้ำตาลมันจะกลายเป็นแบบน้ำตาลมันจะไหม้อะทุกคนแล้วมันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ทางหูลู่ทางหูรู้อะไรละเนอทำไม เนาะเมาเรื่องแย่งรุ่นสามหน่อยเอาจริงจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเพิ่งมาเห็นเหมือนกันที่เขาตัดแล้วออกมาดูเซนไปว่าหรอตอนนั้นเขาถ่ายไว้ด้วยหรอเนี่ยทุกคนเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่าหรอถึงบางอ้อว่าหรอตอนนั้นพี่ถ่ายหนูไว้ด้วยหรอคะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแต่เราก็ก็มีการเกิดการแบบว่าศึกแย่งชิงรุ่นสามเกิดขึ้นวันนั้นเราให้น้องสอบทุกคนเราก็ดูวันนั้นว่าเออใครทำดีทำไม่ดีใครจึ้งอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใครแบบโอเคหนูยังต้องฝึกต่อลูกอะไรอย่างเงี้ยใครจึ้งใครอะไรก็ก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดการแย่งชิงกันขึ้นมาจำได้ว่าตกลงกันนานมากนานมากใช่แล้วมีอะไรอีกนะมีอะไรอีกจะเมาส์กันไหมนะก่อนที่จะร้องเพลงกันแล้วมีอะไรมีอะไรอีกไหมคะทุกคนใครจึ้งเนาะอยากรู้ไปดูเสียทุกคน BNK สี่สิบแปด เซนไปรุ่นสาม <laughs> สำเนียงนี้คือนึกถึงพี่น้อยหนึ่งเลยสำเนียงนี้อ่าใช่แล้วใครจึ้งคิดโอ้ยทุกคนให้หนูคิดท่าถ่ายรูป เอ็น ไฟว์ หรือยังหรอยังไม่ได้คิดเลยทุกคนแต่รู้สึกว่าท่านไม่แน่ใจท่านี้ได้ขายหรือยังไม่รู้แต่รู้ว่าท่าหัวใจไม่หัวใจเลยแกงกันเนี่ยคุณพี่คะแกงกันเลยเนาะเดี๋ยวขอไประดมความคิดก่อนนะคะน้องปาเอย่าใช่ใช่ก็ถือว่าวันนั้นน้องก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะใช่เราก็เลยต้องเกิดการปันก็ชอบปันก็ชอบมากเราก็เลยต้องเกิดการเกิดการแย่งชิงกันไปอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องทุกคนอยากโอ้ยทุกคนไม่ต้องคาดหวัง <laughs> ทุกคน <laughs> ถ้าจบแต่ละวันเนี่ยคือแบบปวดหัวทำอะไรดีฉันทำอะไรดีเธออะไรอย่างเงี้ยพอๆกับท่าใน เอ็น ไฟว์ โอชิเต้นอะไรดีเธอเต้นอะไรดีเธอเดี๋ยววันนั้นถึงเวลาก็คิดคิดกันได้คิดกันแบบหน้างานหนึ่งนาทีก่อนขึ้นตลอดเวใช่อะไรนะคะเดี๋ยวร้องเพลงคิดถึงชลาลายเมื่อไหร่จะรวมตัวกันน่ะรวมมันจะรวมตัวกันหลังไมค์อะเยอะก็ก็หลายครั้งอยู่แต่ว่าแบบว่าหน้างานอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมเพราะแบบว่า เอ็น ไฟว์ บี ที ก็ผัดกันขึ้น theater เพราะฉะนั้นมันก็ต้องผัดกันไปออกงานเนาะ น้องเนยก็หนักวานิลาไลล่ากันไปอยู่อะไรอย่างงี้ตีลังกานี่ยากนะคะ ชุดไม่น่าเอื้ออำนวยและรองเท้าส้นสูงก็ก็ส้นสูงที่หัวแหลมก็ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่เนาะผลสลิงหน้าก็ก็น่าจะไม่รอดวานิลาหน่อยอ่ะจัดไปสี่วานิลาเราอะไร ไม่ใช่ไอศครีมเจลาเจลาไอศครีมเชลเล่นะจ๊ะวานิลาเป็นเพลงของรายนะวัสันเราต้องเอาที่มีเนื้อเพลงด้วยเพราะเราก็ไม่แม่นเนาะ มองไปท้องฟ้าไกลฉันยังอ่ะไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่ได้ไหมบงเลยแต่แรกเลยเมื่อมองไปท้องฟ้าไกล วันแรกที่ได้พบกัน แค่ที่ฉันขับรถผ่านเฮ้ยคุณเนย นี่ไม่ใช่เสียงปั่นละและฉันยิ้มไม่หยุด ไม่ฉันคิดถึงเธอแค่นี้นะกี้และเพ้อว่าเธออยู่ตรงนั้นและฉันยิ้มไม่หยุด I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss สูงจังยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss you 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 you
คิดคิดก็หนักอยากจะบอกรักรักรักเธอจัง Heavy Rotation.